สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเอสซีกิ่งเช่นเคยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเจอกับน้องบอมนะคะ น้องบอม พูดถึงความประทับใจนิดนึงทำไมมาออกกับ Isuzu Mahanakorn และทำไมถึงเลือกออกกับพี่คะ
คือการเขาพี่เขาดูแลดีครับแล้วก็คอยติดตามเรามือคือคอยโทรทวงถามเรื่องนู่นเรื่องนี่แล้วก็แนะนำได้ดีครับ
แล้วเรื่องเอกสารล่ะคะ ยุ่งยากไหม
เรื่องไม่ยุ่งยากครับเรื่องเอกสารง่ายมากเลย
เนาะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์
อืม แต่ไฟแนนซ์ก็ ง่ายง่ายครับเพราะว่าไฟแนนซ์ก็โทรไปถามรายละเอียดเราแล้วก็ติดตามเราก็คือแบบว่าใกล้ชิดอ่ะเหมือนใกล้ชิดเราอ่า
ใช่ไหมคะโอเค และที่สำคัญคือน้องซื้อคนเดียว
ใช่ใช่เป็นคนเดียวด้วยใช่ครับง่ายมาก
เซ็นคนเดียวด้วย แล้วก็ผ่านประมาณกี่วันผ่านนะคะ
อ่าประมาณ3 วันได้
3 วันเห็นไหมคะ 3 วันซื้อคนเดียวแล้วก็สามารถผ่านได้เลย
สามวัน ครับ
อันนี้พี่สอบถามนิดนึงน้องทำอาชีพอะไรนะคะ
ผมมาทำมาที่ขนส่งอยู่เกี่ยวกับพวกส่งเกี่ยวกับถังน้ำแล้วก็เป็นแบบว่าขนส่งทั่วไปอะครับ
อ่า อ่า อ่า
หลายๆอย่าง
เห็นไหมคะ อาชีพขนส่งทั่วไปก็คือแบบรับจ้างทั่วไปเลยนะคะก็
ใช่ใช่เราตามทั่วไป
สามารถออกได้แล้วก็ออกง่ายด้วยนะคะยังไงฝากขอบคุณถึงแฟนเพจพี่นิดนึงว่าจะมาซื้อที่นี่แล้วดียังไง
ใช่ ใช่ อ่า อ่า ถ้ามาซื้อที่เนี่ยผมแนะนำเลยดีมากเลยครับเพราะว่าเขาบริการเราดีแล้วก็คอยติดตามแบบ
อ่า
เหมือน เหมือนคนในครอบครัวเลยใกล้ชิดเลยแหละแล้วก็แนะนำเอออย่างงู้นอย่างนี้แบบคือแบบว่าดีหมดทุกอย่าง
ครอบครัว <laughs> โอเคดูแล support ทุกเรื่องนะคะ
อ่า ดูแลแล้วก็ทุกเรื่องแล้วก็เอกสารอะไรก็ง่ายมาก
ได้ไหมก็บอกว่ามาซื้อกับพี่กิ่งนิดนึง <laughs>
อืม ค่ะมันยังไงมาซื้อที่นี่ได้แล้วอีซูซุสาขาอ้อมน้อย
ใช่ค่ะ
เออ
โอเคยังไงก็พี่ขอบคุณมากนะคะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค ได้ขอบคุณมากนะพี่ ครับสวัสดีครับพี่ครับ